เจนคล็อปครับกุนซือลิเวอร์พูลเผยเรื่องสุดระทึกเมื่อ 3 นักเตะคีย์แมนครับมีปัญหาการบาดเจ็บหลังเกมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบ FA ครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพร้อมหวังว่าลูกทีมจะกลับมาด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ครับ เจนคล็อปครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ 3 นักเตะกำลังสำคัญในเกมออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-4 หลังเสมอในเวลา2-2 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับในศึก FA ครับรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาครับ หงส์แดงกับปีศาจแดงครับฟาดฟันกันอย่างสนุกสมเป็นศึกแดงเดือดที่คนเฝ้ารอคอยครับโดยทั้งสองทีมครับแลกหมัดกันแบบไม่เกรงใจจบ 90 นาทีเสมอกันไป2-2 ครับและในช่วงทดเวลาพิเศษครับทีมเยือนได้ประตูนำไปก่อน3-2 ครับแต่ครึ่งหลังครับเจ้าบ้านตามตีเสมอได้3-3 ครับ และในนาทีสุดท้ายครับอามัด ดิยัลโล่ครับสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยให้แมนยูชนะไป4-3 ครับการตกรอบเอฟเอคัพทำให้ลิเวอร์พูลหมดหวังสร้างประวัติศาสตร์คว้า4แชมป์ในฤดูกาลนี้แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นครับก็คือเรื่องปัญหาการบาดเจ็บโดยคล็อปกล่าวว่าลูโซ หลุยส์ ดิอาซครับรู้สึกเจ็บที่โคนขาหนีบดาร์วิน นูนเยสเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาและโคดี้ กักโปครับข้อเท้าบิดพวกเขาต้องลงเล่นในอีกช่วง4หรือ5วันขณะเดียวกันครับนายใหญ่ชาวเยอรมันครับยังกล่าวถึงช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งลูกทีมของเขาครับหลายคนต้องเดินทางไปรับใช้บ้านเกิด นักเตะต้องลงเล่นตลอดวันนี้พวกเขาต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยครับผมคิดว่าผู้เล่นหลายคนที่ต้องเล่นเกมอุ่นเครื่องผมรู้ว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาครับอยากให้พวกเขามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์เพื่อลงเล่นในศึกโคปาอเมริกาหรือยูโรดังนั้นผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ต้องลงเล่นครบ 90 นาทีทั้ง 2 เกมครับแต่มันไม่ได้อยู่ในมือผมแค่หวังว่าทุกคนจะกลับมาด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์คล็อปได้กล่าวครับ